แต่เอาในเอาต้นมายินใจต้นใจในนูเดวะ ดูนี่โนเสาร์ นี่ยินยักษ์ มันนี่ทำไมใหญ่ มันตับนี่หอยตากตากหอยตากโอ้ดอนไม้ ดอนไม้ ดอนไม้ช่วยช่วย
โอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ ไม่เหมือนคนจังเลยอ่ะ
จิ้งจอยักษ์
โอ้ มาแล้วมีกิ้งก่าด้วย
จิ้งจอยักษ์มันทำมันใหญ่ โอ้จิ้งจอยักษ์โอ้ มาดูตามัน
โอ้ตามันเป็นยังไงบ้างไมก้า
มันโดนที่ฉุดหน้าตัว
โอ้มันน่ากลัวจังเลยโอ้ไมก้าทุบหางมันด้วย โอ้โห
หืม
ไปดูโอ้ตัวนี้ดูสิ กิ้งก่าสีส้ม
ดูจิ้งจอนี่เหรอจิ้งจอสีแดง
โอ้กิ้งก่าสีแดงโอ้พ่อพูดผิดเอ้าวิ่งไปเลยวิ่ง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 โอ้อันนี้อะไรอ่ะ แมงอะไร
ตักตะตอนยักษ์
อ๋อตั๊กตอนยักษ์โอ้โหนี่พ่อเดี๋ยวพ่อกำลังไปดูเสือ โอ้มีเสือด้วย ดูสิ
น่าน่ากลัวไหม
โอ้โหน่ากลัวมากเลยมาก้าโอ้โหตอนนี้ นี่ อ่าเราไปถ่ายนก นกอะไรอ่ะนกฮูก
นกทูน่ากลัว
โอ้หอนกฮูกน่ากลัว ตาโบจังเลย อืมเดี๋ยวจะมีต้นไม้นี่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 ต้นไม้โบราณ
อู้อู้อู้ อู้
มันกระพริบตาได้ด้วยนะ
อู้ ไมก้ามาดูดิฮะ
ดูให้ดี
ฮะ
โอ้ นั่นนั่นนั่นโอ้ ดูสิ
โอ้
โอ้โห มันกระพริบตาได้ด้วย
โอ้
ว้าวน่ากลัวจังเลยโอ้ย น่ากลัวมากเลย ไปดีกว่า โอ้อันนี้อะไรอ่ะ
ใช่หัว
โอ้อันนี้อะไร
ผีเสื้อไว้บิน
อืม
ช่วยกันเลย
อุ้ยมันสวยมากเลยอ่ะโอ้
แม่เป็นตาเป็นผีเสื้อ
โอ้แม่กลายเป็นผีเสื้อเลย โอ้ นี่ไงผีเสื้อเยอะแยะเลยโอ้โห
ดูแมงกันมาดูแมงกันแค่มันชนโดดไม้
ว้าว โอ้ผีเสื้อชมดอกไม้เหรอ โอ้นี่อันนี้เรากำลังไปที่ไหนกัน
แมงมุมใหญ่
ว้าว
แม่ ตะกินชัย
อืม
ตะกินชัย
โอ้แมงมุมจะกินเด็กโอ้เด็กดื้อ มากล้าไม่ดื้อหรอ โอ้อันนี้อะไรอ่ะหอยทาก
หอยชา
โอ้
น่ากลัวไหม
โอ้ไม่น่ากลัวเลยหอยทากน่ารักจังเลย
ไอ้มันขี้หอยยักษ์
ว้ายเราไปดูอะไรอ่ะเราไปดูกวาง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 อะไรกวาง
น่ากลัวไหม
โอ้กวางตัวใหญ่ ด้วงกวางโอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ
ใช่เดือน
อืมไม่ใช่มันคือแมงแสนตีน แมงตะคุ
ดูเน็ตดูยักษ์
เออ
ดูยักษ์
โอ้โห
ดูดูนอนดูดูยักษ์ตอนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โห
ดูยักษ์
ใช่แล้วมันคืองูยักษ์ เอ๊ะหรือมันคือพญานาค นี่อะไรอ่ะ ตั๊กแตน
ตั๊กแตน
โอ้โหมีตั๊กแตนด้วยโอ้โห
มีมีมีปีกด้วยมีกูดูกูดูกูดูกูด้วย
โอ้มันสวยไหม
มันคอยไหม มันคอย
สวยมากๆโอ้โหดูสิสวยมากเลยแมก้า
คอยมากมาก
โอ้โห วันนี้ดอกมันสูงจังเลยอ่ะ โอ้โหโคตรสูงเลย
นี่
โอ้อะไรอ่ะ
มดมดกินแอปเปิ้ล
โอ้ โอ้มดมากินแอปเปิ้ลโอ้โหน่ารักจังเลยมดตัวนี้ กินแอปเปิ้ลก็ไม่หมดโอ้
ถ้าถ้ามดแดงถ้าถ้าย่ำมดแดงเดี๋ยวมดแดงจะขบกิน
อืม ไปไปเลยโอ้โหไปดู โอ้โหไปดูมดโอ้นี่ไงมดแดง
มาได้มดแดงยักษ์
อืมมันคือมดแดงยักษ์ไง
น่ากลัวไหม
ว้ายน่ากลัวจังเลยแม่ก้า
มีปากจิ้มจิ้ม
อืม
จิ้มมันกินกินได้
อืม โอ้
แอปเปิ้ลโอ้
ลองไป
ไอจิม
ฮะ
ไอจิม ไอจิม
<laughs> มันคือไอติมเหรอโอ้โหมันอะไรก็ไม่รู้
นอน
โอ้มีหนอน ร้องเพลงหนอนต้มเตี้ยมสิ อะ
มีผีเสื้อตัว
อ๋อมีผีเสื้อด้วย
ตะกอมเกมเกมอ่อนมาตาไทยเต้าเย็นโตใหญ่โตไทยแต่น้องนี่
อืมอันนี้อะไรอ่ะ
ไอชาคิม
ไม่ใช่ครีมโอ้ผึ้งโอ้อันนี้ผึ้ง
พิง พิง มีพิงยักษ์ด้วย
ฮ่าฮ่าได้ผึ้งยักษ์ ใหญ่จังเลยโอ้อันนี้อะไรอ่ะ
ดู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 
โอ้ ดอกไม้ มันคือดอกไม้กำลัง
ที่ดอนไม้
อืมดอกไม้ยักษ์ ดอกไม้ล้านปี
ชนแม่แม่ตับมีตา
โอ้ใช่
อีนอน
อืม
นอน
นี่แม่ก้ากำลังทำอะไร
อีนอน
โอ
นอ้นมาตั้งแต่ยายนนะ
เอ้า โอ้ลงมาแล้ว
โอ้ มาตาโดนมาตาโดนมาไม่ได้นี่
โอ้แล้วใครเอาลงให้
โยน ตั้งใจเปล่าโยนให้ไม่รู้ตัด
โอ้วิ่งไปไหนเนี่ย โอ้โห
อยู่นี่อยู่ข้างหน้าแม่นี่
ไปดูอะไร
ดูแมงปันยักษ์
โอ้แมงป่องยักษ์โอ้โห
น่ากลัวไหม
โอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
มีจีมด้วย
มีกีมด้วยโอ้โหใช่กีมมันใหญ่จังเลยดูแข็งแรงด้วย
มาดู กับยักษ์
โอ้กบยักษ์โอ้โห
อบอบ
กบสีฟ้าด้วยนะ
อบอบ
นี่คือสีฟ้านะน้องๆโอ้โห
อบอบ อบอบ
ไหนเราไปดูอะไรกันอีก โอ้อันนี้ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ โอ้
แมงชอบกิน
โอ้แมงแสนตีนเหรอโอ้โหนี่
นี่ชินชินนี่แล้วชินนี่นูเขาแล้ว
อืม โอ้อันนี้เรากำลังข้ามสะพานใช่ไหม
ข้ามสะพาน
โอ้เดี๋ยวค่อยๆไปนั่นดูสิโอ้ดูเบบีเออดูน้องแอ้เบบีโอ้โห
นอนแอ
นี่มีม้าด้วย
ม้าเอาไว้ฉีกขัดน้องชื่ออะไร
โอ้ มองม้าเอาไว้ขึกขักโอ้ เรากำลังเดินไป ไปดูอะไรอีก
นี่นูเขา
โอ้ยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงไดโนเสาร์เลยเอ้าอะไรไม่กล้ากลัวอะไร
<laughs> อยู่นี่อยู่ฝั่งนี้มามาเป็นยัง
ตัวนี้
อันนี้มันกลัว
ตัวมันตัวนี่
มันคือแกะ
แกะ
นี่แหละที่เขาเอาขนแกะไปทำเสื้ออุ่นๆ ใส่นอนหน้าหนาว
น่ารักจัง
น่ารักจังเลย ตอนนี้มันดูสกปรกนะโอ้
นี่แม่
อืมแม่คิดผมป่องเลยอ่ะโอ้โห นี่ไง
นี่นูเสาร์
เออแม่ก้ากำลังจะไปดูไดโนเสาร์
ขอตัวนี่นูเสาร์เนี่ย
โอ้ไปแล้วนี่ไงแม่ก้าวิ่งเข้าไปในป่าไดโนเสาร์แล้ว โอ้โหนี่ไงแม่ก้ามาแล้ว แม่ก้ากลัวไดโนเสาร์ <laughs> นี่ไงไดโนเสาร์ตัวนี้แล้วแม่ก้าก็วิ่งออกมา โอ้โห วิ่งออกมาแล้ว
มันตาตาขาในโนเสาร์บอก
โอ้
เด็กในโนเสาร์บอกเอาเอา
นั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่นั่งนี่เออ เนี่ยหมาจะดีด
นะ อยู่นี่กะ
เอาในโนเสาร์จะเร็ว
เออ
มีไหนไดโนเสาร์จริงข้างแม่พอเหรอ
ใน มาใจ หาที่นะมันจะเอาในเอาต้นมายินใจต้นใจในโนเสาร์วะ เอาใน
เนี่ยพอเหรอพอเหรอ เนี่ยมันบอกว่าเราไดโนเสาร์มีทั้งคอยาวเนี่ย
เนี่ย นั่นน่ะ อืมเสาคอยาวนั่นน่ะ
ครับตอนนี้จะเข้า
เราต้องอุ้มไมก้าเข้าไป
สวนไดโนเสาร์แล้วครับเมื่อกี้ปฏิบัติการหยุดไปเพราะว่า
ตอนดูไม่ได้เข้าไป
ตัวเล็กกลัวไดโนเสาร์ ดูครับ
ถ่ายรูป
โอ้
ดูครับ
บันไดสูงจังเลย
มันโดนไม่ได้มันตัวในเขาชอยาว
มาลูกมาดูนี่
โอ้ นี่อะไรอ่ะ
นี่นูเขา ใหญ่ ที่มันน่ากลัว ดูในนูเขาโดด
โอ้ โอ้ไดโนเสาร์ใหญ่จังเลย โอ้
โอ้ไดโนเสาร์
อืม
น่ารักจังเลย
โอ้น่ารักจังเลยแล้วทำไมกลัวมันล่ะ
นี่
นี่อะไรอ่ะ
นี่ ไดโนเสาร์ ที่คอยาวที่มันน่ากลัว
โอ้
ใหญ่จังเลย
ใหญ่จังเลย
คอยาวสูงมากเลย
อืมคอยาวสูงมากเลย โอ้นี่นี่นี่ ไดโนเสาร์สามตัว
ไดโนเสาร์ใหญ่
โอ้เสียงมันน่ากลัวจังเลย
ฮ่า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 
โอ้เดี๋ยวข้ามสะพานเล็ก
โอ้น้ำแห้งวะป๋า
โอ้ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เด็กไข่อ่อนมาแล้ว
โอ้
เออนั่นมันกล้า
โอ้ไดโนเสาร์
โอ้
กระโดด
ไดโนเสาร์กระโดด ไมก้าชอบไหม
ชอบ ชอบไดโนเสาร์ใหญ่
โอ้เราไปดูไดโนเสาร์ใหญ่กันเลย โอ้ เสียงมันน่ากลัวมาก
โอ้ไดโนเสาร์บ้าบ้าบ้า
ตัวนี้มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ มันน่ากลัวมากโอ้
บ้า ไดโนเสาร์บ้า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 
โอ้
โอ้ไดโนเสาร์
อันนี้คงจะเป็นพันธุ์กินเนื้อหรือเปล่า
ความจริงเนี่ยดัก
อืม
มันในไม่ตามันโอ้มีได้นี่
โอ้
โอ้โอ้โอ้ ชุนฉียะ
โอ้โหปากใหญ่จังเลย
ไดโนเสาร์
ปากมันใหญ่มากโอ้เขี้ยวหักด้วย
เยอะ
น่ากลัวไหม
น่ากลัวจังเลย
โอ้ยมันโนเสาร์บ้าบ้าบ้า
โอ้ โอ้มันร้องว้าวๆเลย
ไหนตรงไหน
โอ้
โอ้
โอ้มันออกไข่แล้ว
โอ้มัน
โอ้ต้นกล้วยเยอะจังเลย
นี่อ่ะเนาะ
มันอยู่ในป่ากล้วย
ไอโลโฟซอรัส
อันนี้อะไรอ่ะทำไมคอเป็นแบบนี้อ่ะ
มันบ้าบ้ามันต่ออี
โอ้ โอ้ไข่ไดโนเสาร์นั่นไง ไดโนเสาร์ ไข่มันแตกแล้ว โอ้มีแต่โอ้โอ้ โอ้
มันเจ็บอ่อนมาแล้ว
จระบีมันหมดหรือเปล่า ทำไมมันดังอีออนอีออนอย่างนี้ <laughs>
ไดโนเสาร์
โอ้ไดโนเสาร์กินเนื้อนะระวังนะไม่กล้า อย่าเข้าไปใกล้มันอย่าเข้าไปใกล้มัน
เฮ้ยเข้าปีใต้มันแล้วโอ้ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์มีน้ำด้วย
ใช่มันมีหนามด้วยนะ
เอ้าไดโนเสาร์เต่าทอด
โอ้ไดโนเสาร์เต่าทองเหรอทำไมปากมันเหมือนนกแก้วจังเลย โอ้
ไดโนเสาร์คอยาว
ไดโนเสาร์คอยาว
ที่มันตั้งโชว์ตัวไดโนเสาร์คอยาวเหรอ
นี่เหรอไดโนเสาร์ตัวนี้เหรอที่ไมก้ากลัวใช่ไหม
ไดโนเสาร์ปะ มันมันเป็นที่มีได้มันที่ไดโนเสาร์ปะ
อ๋อไมก้ารู้แล้วเหรอตอนนี้
แล้ว
ไมก้าไม่กลัวแล้วใช่ไหม
ไม่กลัว
โอ้ โอ้ไมก้าทำอะไร
ขึ้นบันได ก็วิ่งได้นะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไดโนเสาร์
ลงมาได้แล้ว
เยอะแล้วนะ
ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วไมก้า นี่อะไรอ่ะ
ไม้
กลับบ้าน ขี่รถไฟ
กลับบ้าน บัสเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายกดติดตามด้วยนะครับ จะดันใจได้นะครับ บ๊ายบาย